ไหปีศาจบทที่หนึ่ง ไหทองแดงปริศนา แม้แต่วิญญาณระดับทองแดงเจ้าก็ยังไม่สามารถทำพันธสัญญาได้ คิดว่าตัวเองคู่ควรที่จะเป็นหนึ่งในตระกูลลั่วของเรางั้นหรือ เจ้าเป็นความอัปยศต่อตระกูลลั่วของเราโดยแท้ คำถากถางดูถูกเหยียดหยามจากคนในตระกูลยังคงวนเวียนอยู่ในความคิดของเขา รั่วอูผู้ซึ่งนั่งอยู่ในรถม้าราคาถูกนั้นกำลังรู้สึกสับสน เขาฝันถึงความฝันอันยาวนานว่าตัวเขานั้นอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์สีน้ำเงิน และเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเพราะไหทองแดงหล่นจากฟ้าตกลงมาใส่ศีรษะของเขา เหมือนกันกับตัวเขาในโลกความจริง ลั่วอูในความฝันของเขาเองนั้นก็มีรูปร่างแบบเดียวกัน อย่างไรก็ตามที่นี่คือโลกมิติวิญญาณทุกคนต่างก็ใฝ่ฝันถึงวันที่จะได้ทำพันธสัญญากับมิติวิญญาณและกลายเป็นผู้ใช้พลังวิญญาณ ลั่วอูนั้นเกิดในตระกูลที่มีชื่อเสียง แต่ด้วยที่แม่ของเขาจากไปก่อนด้วยอาการป่วยเขาจึงกลับกลายมาเป็นสามัญชนอีกครั้ง เขามักโดนดูถูกท้าทาย และเป็นคนไม่มีสถานะ แม้แต่พ่อของเขาเองก็ยังจำเขาไม่ค่อยได้ เมื่อเขาอายุสิบแปดพิธีกรรมทางวิญญาณ เข้าสู่การเป็นผู้ใหญ่ก็ถูกจัดขึ้น ทว่าลั่วอูก็ยังคงไม่ได้แสดงศักยภาพทางพลังวิญญาณใดๆออกมา แม้แต่วิญญาณหมาป่าระดับทองแดง ที่ใช้ลากรถม้าและเป็นวิญญาณที่พบได้มากที่สุดแต่เขา ก็ยังไม่สามารถทำพันธสัญญากับมันได้ เนื่องจากเขาไม่สามารถกลายเป็นผู้ใช้พลังวิญญาณและไม่มีใครในตระกูล ที่อยากจะสนับสนุนเขา เขาจึงถูกขับออกจากตระกูลตามที่ควรเป็นซึ่งตอนนี้เขากำลังเดินทางไปเมืองเล็กๆแถวชายแดน เพื่อเปิดร้านค้าและขยายธุรกิจตระกูลของตัวเอง แม้ไม่สามารถเป็นผู้ใช้พลังวิญญาณได้ แต่เขาก็ต้องหาทางทำคุณประโยชน์ให้แก่ตระกูล ทุกคนในตระกูล ต่างก็รู้ว่ามันคือการเนรเทศ เขาไปโดยไร้เส้นสาย ไม่ต้องมีทุนไม่ต้องมีคุณสมบัติและเป็นเพียงการขับไล่ไปยังชายแดนเพื่อจะได้มีชีวิตอยู่กินอาหารและตายไปแบบเงียบๆนายน้อยท่านไม่เป็นไรใช่ไหมเจ้าคะ เด็กหญิงตัวเล็กๆใส่ชุดสีเขียวข้างลั่วอู่ นางไม่ได้แต่งหน้าแม้แต่น้อยแต่ใบหน้าเล็กๆนั้นมีรูปทรงงดงามชื่อของนางคือหลีหยินนางเป็นหญิงสาวข้ารับใช้คนสนิทของรั่วอู จะอย่างไรพวกเขาก็คือคนของตระกูลลั่ว แม้ว่าพวกเขาจะถูกเนรเทศ แต่จะนำสาวใช้ของตนไปด้วย หลีหยินเติบโตมากับลั่วอูและมีความภักดีต่อเขามาก สาวน้อยในชุดสีเขียวคิดว่า ลั่วอูยังคงอยู่ในช่วงซึมเศร้า นางเป็นกังวลจนอดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากถามเขา ลั่วอูตื่นขึ้นจากความฝันและส่ายหน้าเบาๆ ข้าไม่เป็นไร เจ้าไม่จำเป็นต้องเรียกข้าว่านายน้อยแล้ว ตอนนี้เรียกข้าด้วยชื่อเถอะ ข้าจะทำอย่างนั้นได้อย่างไรกัน หลีหยินกล่าวอย่างจริงจังว่า นายน้อย ท่านต้องมีที่ได้หวนคืนกลับไปแน่ ท่านจะต้องไม่ยอมแพ้ เลือดของท่านนั้นบริสุทธิ์ สักวันหนึ่ง ท่านจะต้องเป็นผู้ใช้พลังวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ได้แน่เจ้าค่ะ เลือดบริสุทธิ์ ลั่วอูยิ้มอย่างเฟื่อนๆ พลางจับเส้นผมสีเงินของเขา บุตรและบุตรีของตระกูลรั่ว ทุกคนต่างก็มีผมสีเงิน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสถานะ ถึงแม้จะเทียบกับตระกูลราชวงศ์มังกรเล้นกายทุกคนแล้ว ตระกูลลั่วยังถือได้ว่าเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆ เกือบทุกคนในตระกูลลั่ว ต่างก็เป็นผู้ใช้พลังวิญญาณได้ทุกคน แต่รั่วอูกลับเป็นข้อยกเว้น ลั่วอูมองไปที่ใบหน้าของหลีหยิน นางทำให้เขาคิดได้ หลีหยิน เจ้ามั่นใจได้ว่านายของเจ้าจะต้องกลายเป็นผู้ใช้พลังวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ได้แน่ สักวันหนึ่งข้าจะพาเจ้ากลับไปที่คฤหาสน์ตระกูลลั่วได้อย่างภาคภูมิใจ หลีหยินพยักหน้าอย่างมีความสุข นางช่างเป็นเด็กสาวที่น่ารักและไร้เดียงสายิ่งนัก รั่วอูถอนหายใจในใจ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะกลายเป็นผู้ใช้พลังวิญญาณ เขาไม่สามารถอยู่ในตระกูลลั่วได้ด้วยซ้ำ แถมยังถูกเนรเทศมายังชายแดนที่ไร้ผู้คนเหมือนเมืองร้างเสียอีก ลำบากกันหน่อยนะ ต้าหวง ลั่วอูมองสุนัขแก่ตัวสีเหลืองที่นั่งยองๆ อยู่ข้างๆเท้าของเขา ลั่วอูเลี้ยงดูต้าหวงตั้งแต่มันยังเล็ก เรียกได้ว่า ต้าหวงเป็นเพื่อนที่เขาสามารถเชื่อใจได้มากที่สุด แต่ตอนนี้ต้าหวงนั้นมีอายุสิบห้าปี มันแก่มากแล้ว ขนของมันไม่เรียบอีกต่อไป หางของมันเองก็โกรนล้านเลี่ยน และมีท่าทางเหนื่อยอ่อนอยู่ตลอดเวลา ทั้งยังไม่มีเรี่ยวแรงที่จะกระโดดอีกแล้ว ตอนนี้มันต้องขึ้นรถม้าไปยังเมืองที่ห่างไกล มันจึงเหนื่อยมาก ดูเผินๆแล้ว เหมือนต้าหวงจะตายได้ตลอดเวลา ดูเหมือนมันจะเข้าใจคำพูดของลั่วอู ต้าหวงจึงลุกขึ้นและเลียฝ่ามือของเจ้านาย หลังจากนั้นมันก็เหนื่อยและนอนลง ดวงตาของมันดูขุ่นมัว และสีหน้านิ่งเรียบ ราวกับว่าต้าหวงกำลังจะตายแล้วจริงๆ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ รั่วอูรู้สึกเศร้าเล็กน้อย เขาเอาผ้าห่มออกจากหัวเข่า แล้วห่มให้ต้าหวงแทน เอ๊ะ เจ้านี่มันคืออะไร ลั่วอูพบไหทองแดงขนาดเล็กอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา มันดูเรียบง่าย แต่เป็นแบบล้าสมัย หลีหยินมองด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็น ข้าไม่รู้ แต่ข้าไม่เห็นมันในตอนที่ข้าจัดเก็บสัมภาระนะเจ้าค่ะ รั่วอูมองไปที่ไหทองแดงขนาดเล็ก เขารู้สึกว่ามันดูคุ้นเคยมาก เหมือนกับว่ามันคือไหทองแดงที่ฆ่าเขาในความฝัน มันออกมาจากในความฝันอย่างนั้นเหรอ เมื่อรั่วอูคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาก็รู้สึกหน้ามืดขึ้นมาทันที ราวกับจิตสำนึกของเขากำลังถูกดึงดูดโดยบางสิ่งบางอย่างที่ลึกลับ อึก รั่วอูลืมตาตื่นขึ้นด้วยความหวาดกลัว เขาพบว่าตัวเองออกมาจากรถม้าแล้ว และตอนนี้เขากำลังอยู่ในสวงสวรรค์ มีลำธาร มีภูเขาอันงดงาม ซึ่งเห็นได้จากในระยะไกล น้ำพุที่สวยงามระยิบระยับ เมฆที่เคลื่อนตัวอย่างอ้อยอิง อยู่ทุกหนทุกแห่ง มีแสงกระจายดุจสวงสวรรค์ ที่นี่คือที่ไหนกัน ลั่วอูเห็นแผ่นศิลาที่อยู่ไม่ไกลออกไปนัก มันมีคำเขียนไว้ว่า มิติในไห มิติในไหงั้นเหรอ ลั่วอูตกตะลึงอยู่ในใจ หรือว่าไหนั้นคือไหปีศาจในตำนานอย่างนั้นเหรอ เมื่อเขาลองทำสมาธิ นึกถึงไหปริศนา ความทรงจำพิเศษก็หลั่งไหลเข้ามาในความคิด ซึ่งกลายเป็นวิธีการใช้ไหเพื่อเล่นแร่แปรธาตุ เข้าใจแล้ว ลั่วอูดีใจมาก ไหนั้นคือไหปีศาจ ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์โบราณ แต่ปัญหาก็คือเขาจะออกไปได้อย่างไร เมื่อคิดดังนั้นในใจ ลั่วอูรู้สึกตัวอีกที เขาก็กลับคืนสู่ห้วงความเป็นจริงในทันที ตัวเขายังอยู่ในรถม้าที่เล่นอย่างโยกเยกไปตามทาง โดยมีไหทองแดงอยู่ในมือของเขา ข้าวูบหลับไปนานแค่ไหนแล้ว ลั่วอูถามสาวใช้คนงาม ไม่นะเจ้าคะ ท่านยังไม่ได้วูบหลับไปเลยเจ้าค่ะ หลีหยิน ลั่วอู่เข้าใจได้ในทันที ความเร็วของเวลาในโลกไหไม่เหมือนกันกับผาโลกภายนอก แม้ว่าเขาจะอยู่ในนั้นสักพัก แต่พอออกมาเวลาข้างนอกกลับผ่านไปเพียงชั่วครู่เดียว หยุด ลั่วอู่ตะโกน ถึงกระนั้นรถม้าก็ยังคงแล่นต่อไป คนคุมบังเหียนพูดอย่างกระวนกระวายว่า นายน้อย ข้าไม่สามารถหยุดพักได้ ข้าต้องรีบไปที่เมืองต่อไปก่อนมืดในวันนี้ ไม่งั้นพวกเราจะต้องนอนในป่า ข้าพูดว่าหยุด ก็จงหยุด ไม่ต้องพูดมาก รั่วอู่ขมวดคิ้ว คนคุมบังเหียนโกรธและพึมพำ อย่างไรเสีย ข้ายังคิดว่าเจ้ายังเป็นนายน้อยอยู่ แม้จะกล่าวคำนั้นออกมา เขาก็ยังยอมหยุดรถม้าให้ ลั่วอู่ลอบถอนใจ ตามที่เขาคิดไว้ หากหงไฟไร้ขน ก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากไก่ธรรมดา สำหรับเขาที่ถูกไล่ออกจากตระกูลลั่ว แม้แต่คนคุมบังเหียน ก็กล้าที่จะสบถด่าใส่เขา ต้าหวง ไปกันเถอะ ออกไปกับข้า ลั่วอู่ลูบหัวของต้าหวง ต้าหวงลืมตาขึ้นอย่างยากลำบาก จากนั้นก็ปีนขึ้นไปอย่างช้าๆ แล้วกระโดดออกจากรถ พอลงจากรถ สภาพแวดล้อมก็กลายเป็นสถานที่ร่มครึ้ม ในโลกแห่งมิติวิญญาณ แม้กระทั่งคนคุมบังเหียนก็ยังมีม้าชั้นดี เรียกว่าเฉินฉิงจู แม้ว่ามันจะยังไม่โตเต็มที่ แต่ก็สามารถเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ม้าธรรมดา มันแตกต่างจากม้าทั่วไป โดยเฉพาะเมื่อหลังจากโตเต็มวัยแล้ว มันจะสามารถวิ่งเดินทางไปได้หลายพันไมล์ทุกวัน เป็นดังหัวใจและวิญญาณของคนควบคุมบังเหียน แต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่ใช่สัตว์วิญญาณระดับสูง และมันยากมากสำหรับคนธรรมดาที่จะพามันเข้าสู่ระดับพลังวิญญาณ หลี่หยินไม่เข้าใจ นายน้อยเจ้าคะ ท่านจะทำอะไรนะ ลั่วอู่ส่ายหัวโดยมีหลี่หยินและต้าหวงอยู่ห่างจากรถเล็กน้อย หลี่หยิน เจ้าช่วยข้าเลือกเก็บสมุนไพรรอบๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องเก็บมันให้ได้ เจ้าค่ะ แม้ว่าหลี่หยินจะไม่รู้สาเหตุที่นายน้อยสั่งนางเช่นนั้น แต่ก็ทำตามที่ลั่วอู่สั่ง หลังจากนั้นสักพักหนึ่ง หลี่หยินก็มีสมุนไพรหลายสิบใบ ทั้งพืชใบสีเขียวและรากดำ มันเป็นสมุนไพรที่พบได้บ่อยมาก เรียกว่าดอกบัวเหลือง ซึ่งสามารถพบเห็นได้เกือบทุกที่ มันขมมาก แต่ก็มีผลในการระบายความร้อน และบรรเทาความร้อนได้ในฤดูร้อน รั่วอูใส่ดอกบัวเหลืองหลายสิบต้นลงในไหปีศาจ แน่นอนหลีหยินเห็นเป็นเพียงแค่หญ้าดอกบัวสีเหลืองที่หายไป ทำให้นางรู้สึกประหลาดใจอยู่สักพัก นายน้อย ท่านเป็นยังไงบ้าง ข้าจะอธิบายให้เจ้าฟังทีหลัง ลั่วอูส่ายหน้าให้เบาๆ จากนั้นวางมือบนตัวต้าหวง และต้าหวงนั้นก็หายไปเช่นกัน หลีหยินตกอยู่ในความงุนงง จากนั้นลั่วอูก็เข้าไปในโลกแห่งไห